งานส่งเสริมและพัฒนาป่าชายเลนอย่างยั่งยืนโดยชุมชนมีส่วนร่วม เป็นอีกหนึ่งงานครับที่อยู่ภายใต้โครงการปลูกป่าชายเลนถาวรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสพระชนมายุ 72 พรรษาครับ การฝึกอบรมราษฎรหลักสูตรราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลและชายฝั่งครับเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการพื้นที่ป่าชายเลนร่วมกับหน่วยราชการครับ เดี๋ยวต้องรบกวนถามนิดนึงนะฮะถามว่าพี่มีเกณฑ์ยังไงกับการคัดเลือกชาวบ้านเข้ามาอยู่ใน กลุ่มของรสทชเนี่ยครับ
กฎเกณฑ์ของผมนะครับที่เลือกคือหมายถึงเราเลือกเอาเฉพาะคนที่รักงานเป็นนักอนุรักษ์ป่าชายเลนครับช่วยกันวางกฎกติกาว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะให้ ป่าอยู่สมบูรณ์
เดี๋ยวเราไปคุยกับชาวบ้านหรือว่าพี่ๆน้องๆที่เป็นกลุ่มสมาชิกรสทชกันบ้างดีกว่าขอบคุณมากครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ๆกลุ่มรสทชครับลองมาคุยกับพวกเขาดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อยากทราบว่าทำไมพี่ถึงตัดสินใจมารวมกลุ่มกับรสทชครับ
เพราะว่าอยากมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าชายเลนค่ะ
อือฮึพี่ว่าป่าชายเลนนี่มีความผูกพันกับพวกเรายังไงบ้างครับ
เอาไว้ในต่อไปเพื่อให้ลูกหลานทำมาหากินให้มีอาชีพ เสริมเป็นของตัวของตัวเอง ให้ดีขึ้นไปให้มีฐานะพอได้กินดีอยู่ดีครับ
สำหรับรายการบันทึกสีเขียวสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่จะพาไปพบกับธนาคารปูนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในรายการบันทึกสีเขียวสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ